อ่ะแนะนำตัวเองดิ วันนี้เรามีแขกรับเชิญพิเศษจะมาเล่นปริศนาฟ้าแลบอ่ะแนะนำตัวเองดิบอล มาจากช่องอ่ะ เอาดีๆ Masterzas ไหมเหรอ มา เราจะไม่รอช้าเราจะมาเริ่มเล่นเลยพร้อมไหม ใช่ พร้อมนะ เดี๋ยวพี่จะถามคำถามไงแล้วก็ตอบมา ปริศนาฟ้าแลบ <laughs> กดเริ่มเกมอะ แป๊บนึง ไม่มีเสียงเกมวะ2 นาทีจับเวลา สรุปกันภัยเป็นอะไรของอาจารย์หนู ใบให้นะ สรุปกันภัยเป็นอะไรของอาจารย์หนูใบให้นะชื่อพ่อนามสกุลชื่อสำนักชื่อเล่นถูกทุกข้อผิดทุกข้อ อืม ผิดครับ ตาดีได้ตาร้ายเสียใครตาย ตาดีได้ตาร้ายเสียใครตาย ตาร้ายถูกต้อง น่านตัง เลยตราดอะไรเป็นชื่อแม่น้ำ โหอันนี้ถ้าไม่รู้นะเสียนะ ไม่ใช่น่านตังเลย ตราด อะไรเป็นชื่อแม่น้ำ สี่แม่น้ำมาบรรจบกันอะมีอะไรมั่ง เป็นแม่น้ำเจ้าพระยา น่านตังเลยตราด อะไรเป็นชื่อแม่น้ำ ข้ามก็ตกนะอ่ะตอบมาเลยตังตาดเลยน่านอ่ะตอบมา ตอบมาตังตาดเลยน่านนะตอบมาอันหนึ่ง อ่ะตังผิดครับตอบน่าน น่านตังเลยตาดอะไรเป็นชื่อเทือกเขา หมดเวลา หมดเวลาแล้วคุณ game over แล้ว